คราวที่แล้วนะครับ อี พี หก เราได้ไปลองเจ้า เอ สามสิบเอ็ด ผลปรากฏว่าเบรกมือครับ ดึงไม่ติดครับ เพราะว่าผ้าเบรกไม่ได้เปลี่ยนก็คือได้มาจากเชียงกงยังไงก็ใส่ได้อย่างนั้นเลยนะครับ ได้การสนับสนุนจากทาง Nexzter นะครับ ก็มอบเป็นตัวผ้าเบรก Racing ให้ชุดใหญ่นะครับ ครับผมตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลอง กันนะครับว่าเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วเนี่ย การขับการใช้เบรกมือต่างๆ จะดีขึ้นไหมนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่แชมป์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในรายการ Gamer to Drifter นะครับผม อี พี ที่ เจ็ด นะครับ
ครับ
คืออันนี้ก็เป็นพี่แชมป์นะครับผมจากทาง Nexzter นะครับ
ครับผม
หลังจากคราวที่แล้วนะครับ อี พี หก เราได้ไปลองเจ้า เอ สามสิบเอ็ด ผลปรากฏว่าเบรกมือครับ ดึงไม่ติดครับ ระบบเบรก ก็มีปัญหาครับ เพราะว่าผ้าเบรกไม่ได้เปลี่ยนก็คือได้มาจากเชียงกงยังไงก็ใส่ได้อย่างนั้นเลยนะครับ ก็ได้การสนับสนุนจากทาง Nexzter นะครับ ก็มอบเป็นตัวผ้าเบรก Racing ให้ชุดใหญ่นะครับ ข้างหลังสองชุด ข้างหน้าหนึ่งชุดมันเป็นสเปคอะไรยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ จริงๆเซตเนี้ยที่ที่ที่จัดให้อ้ำนะครับก็จะเป็นผ้าเบรกที่ใช้ในการแข่งขัน
ครับ
drift
ครับ
อ่าตัวเดียวกับที่ใช้ใน ดี วัน ที่ญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
มันจะเป็นแยกเป็นผ้าเบรกหน้าและก็ผ้าเบรกหลังผ้าเบรกหลังเนี่ยจะแยกสองตัวครับ
ครับ
จะเป็นเบรกเท้ากับเบรกมือ
อืมครับ
ซึ่งทั้งสองตัว friction จะต่างกันนะครับ
ครับ
อ่าตัวเบรกมือ friction จะค่อนข้างสูง
ครับ
ตอบสนองไว
ครับ
ทำงานที่อุณหภูมิต่ำครับ
ครับ
ส่วนตัวเบรกเท้าทั้งเบรกหน้าและเบรกหลังเนี่ยครับจะ friction ไม่ได้สูงมากครับ
ครับ
จะได้ไม่กินกำลังเครื่องเวลาเราแตะเบรกอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม ครับพี่ ก็คือเป็นสเปคตรงรุ่น อ่า ของผมจะเป็นเบรก อ่า แปลงแล้วเป็น จี ที อาร์
อ่าเป็น Skyline อะไรเงี้ยใช่ไหมครับใช่
ก็คือ ใช่ครับ ก็ตรงรุ่นเลย ก็คือทาง Nexzter ต้องบอกว่าตัวเนื้อผ้าเบรกเนี่ย เป็นสั่งทำพิเศษแล้วก็ได้รับเทคโนโลยีจาก
ตัวเนื้อผ้าเบรกตัวนี้ครับก็คือเป็นเนื้อผ้าเบรกตัวเดียวกับทาง Project Mu ที่ญี่ปุ่นเลยครับ
อ๋อ Project Mu
ก็คือเทคโนโลยีตัวเดียวกันเลยครับ
อ่ะ ครับ ก็ที่เพื่อนๆเห็นเบรกซิ่ง Project Mu ก็ Nexzter ก็เป็นเนื้อเดียวกันเลย
ใช่ครับเนื้อเดียวกันเลยครับ
อ่ะ ครับผมไม่ได้มีแค่เฉพาะรถซิ่งนะครับ standard รถบ้านมอเตอร์ไซค์มีครบเลย
มีครบครับ
ครับผมทาง Nexzter ครับผม
จักรยานก็กำลังจะมาครับ
อืมครับ product ใหม่ใช่ไหมครับพี่
<laughs> ใช่ครับจักรยานกำลังจะมาครับ
ครับผมก็ อี พี นี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปลองใส่ ให้เจ้า เอ สามหนึ่ง กันนะครับผมว่า เบรกจะทำงานเต็มประสิทธิภาพได้หรือเปล่าอันนี้ มีข้อแนะนำตรงไหนไหมครับพี่ว่าต้องใส่ต้องดูอะไรเป็นพิเศษ
ก็ในในในส่วนของตัวเบรกมือนะครับมันก็จะดูเรื่องของพวกสายเบรก
ครับ อืม
สายถักอะไรเงี้ยครับพวกแป๊บน้ำมันอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ต้องดูแม่ปั๊มดูอะไรเงี้ยครับ
ครับก็คือดูความเรียบร้อยพื้นฐาน
ไล่ ใช่ครับใช่มันจะได้ตอบสนองค่อนข้างไวครับ
ก่อนใส่ ครับก็คืออันนี้ก็ใส่ปุ๊บก็เดี๋ยวเราไปลองดูกันครับเพื่อนๆอันนี้ทีเดียวอยู่เลยใช่ไหมครับพี่
ทีเดียวอยู่ครับ
คราวที่แล้วลองดึงจนมือพองครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปลองกันครับเพื่อนๆเจอกันที่สนามครับผมไปครับ
ครับ
ครับผมตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์แล้วนะครับผมหลังจากที่เรา ไปรับผ้าเบรก มานะครับผม Nexzter นะครับก็ได้ทำการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง กันนะครับว่าเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วเนี่ย การขับการใช้เบรกมือต่างๆจะดีขึ้นไหมนะครับผมแล้วก็รอบนี้ผมได้เปลี่ยนเฟืองท้ายใหม่ด้วยนะครับผมให้อัตราทดมันรอบต้นมันจัดขึ้นเนื่องจากคราวที่แล้วเนี่ยอย่างโค้งกว้างๆมันไม่สามารถปั่น ยาวๆได้ครับมันก็ได้แค่โค้งแคบๆมุมแคบๆครับผมเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็ได้ถือโอกาสมีติดสติกเกอร์นะครับสปอนเซอร์นะครับผมต้องขอขอบคุณพี่ๆที่ให้การสนับสนุนนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับไปครับเพื่อนๆ ครับผมหลังจากที่เราได้เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับเราก็ได้ไปลองดึงเบรกมือนะครับลองเบรกหน้าหลังนะครับก็คือเราเปลี่ยนทั้งชุดเลยพี่หงอจัดการเปลี่ยนให้นะครับผ้าเบรกที่เราเพิ่งได้มาใหม่ก็คือผ้าสั่งทำพิเศษครับสำหรับรถแข่ง drift ดี วัน นะครับที่พี่เขาพี่แชมป์บอกมานะครับ
ใช่ครับอืม
ก็
Nexzter
ของ Nexzter นะครับถือว่าอ่าใช้งานได้ดีนะครับเต็มประสิทธิภาพมากก็คือรถคันนี้ด้วยกำลังเครื่องอ่ะมันไม่ได้แรงคือเป็น standard อยู่แล้วคือ
อืม
มันอยู่แน่ๆอยู่แล้วแต่อันนี้พูดผมพูดถึงรถที่มีความเป็น
อ่า
performance แรงๆแบบ เจ็ดร้อย แปดร้อย ม้าอย่างที่นักแข่งแข่งกันเขาก็ใช้
ใช่
Nexzter
Nexzter Nexzter
ครับ ตอบโจทย์ครับตัวนี้มีทั้งรถยนต์ทั่วไปมอเตอร์ไซค์มีหมดครับรถบ้านรถแข่งก็คือมีแต่ละ
ครับ
step ให้เพื่อนๆได้เลือกนะครับ
อืม
Nexzter ครับผมดีแน่นอนนะครับ
อ่า
แล้วก็วันนี้อัปเดตก็คือได้เปลี่ยนเฟืองท้ายครับรอบที่แล้วจะเป็นเบอร์อะไรนะพี่
อ่าสี่สามครับ
เบอร์สี่สามรอบนี้เป็น
ใช่ เป็นสี่หก
สี่สิบหกครับรอบนี้แล้วก็มีขยับไฟนิดหน่อย
อ่า อ่า นิดนึง
ครับผมแล้วก็มีอ่าทำอะไรเพิ่มเติมไหมพี่
อ่า ผ้าบงผ้าเบรกพวกนี้ครับอ่า
อ่าผ้าเบรกแล้วก็ไล่เบาครับถอดฝากระโปรงท้ายกับฝาโปรงฝากระโปรงหน้าครับหน้าหลัง
ถ่ายได้เบา <laughs> ใช่ถอดฝาโปร่งหน้า
ถอดออกไล่เบาลดไปอีกประมาณน่าจะเกือบยี่สิบสามสิบโล
อืม ยี่ใช่ประมาณยี่สิบโลยี่สิบโลได้
ผลปรากฏว่าต่อโค้งดีขึ้นครับ
อืม
ก็คือเข้าลายได้ดีขึ้นก็คือรอบใช้รอบสูงได้ครับไม่ห้อยรอบที่แล้วเนี่ยต่อโค้งไม่ได้
ครับ อืม อืม
ถือว่าโอเคไหมครับพี่
อันนี้น่าจะขับขับ smooth ขึ้น
เป็นไงพี่คันนี้
วิ่งลายใหญ่ได้
โอเคเลยไหมครับ
พี่ดูอยู่ใช่ใช่วิ่งลายวิ่งอะไรได้หมดเพียงแต่ว่ากำลังเรามันน้อยจากร้อยยี่สิบน่าจะเหลือประมาณเก้าสิบณ
ก็
<laughs> ตอนนี้
ครับกำลังอัดหาย
ใช่ แต่กำลังอาจหาย
ก็ถือว่าโอเคใช่ไหมครับกับ
ครับโอเคโอเคโอเค
step ครับผมก็เดี๋ยวเพื่อนๆนะครับฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ
อืม
อี พี หน้า
อืม
ผมมีเซอร์ไพรส์พี่
อืม
ผมจะให้นักแข่ง e-sport
อืม
สองท่านครับ
ครับ
ให้มาลองขับคันนี้ดูในเกมเขาว่าเทพแล้ว
ลองดูลองดูอืม
เดี๋ยวมาลองของจริงกัน
อืมของจริง
เพราะว่าโดยส่วนตัวผมอะเล่นเกมอะคือถือว่า
อ่า อ่า
คือ
คือเราต้องเรา basic มาจากเกมมาใช้
ใช่โดนัทเลขแปดโยนเข้าลายถือว่าผมในเกมคือสบายชิวๆ
อืม ใช่ ใช่
แต่มาลองปรับใช้กับรถคือครั้งแรกที่ผมขับอะครับพี่
อืม
ทุกอย่างการเคาน์เตอร์พวงมาลัยการกอคันเร่งต่างๆ
อืม อืมอืม
ผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือถ้ามองในมุมเกมอะพี่ผมว่ามันยากกว่าเพราะว่ามันไม่มีแรง
อืม อืม ใช่
G
ใช่ถูกต้อง
แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นเกมได้นะ ฝึกซ้อมจากเกมได้นะครับ
อืมอันนี้สบายครับรถจริงสบาย
รถจริงสบายใช่เพราะว่าผมก็ทำให้เพื่อนๆเห็นแล้วว่า
อืม control ได้
ใช่ คือผมสามารถคุม
อืมเรา control รถได้
คุม คุมคันเนี้ย ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันจริงหรือเท็จนะคือที่เขาบอกว่ารถ
อืม
standard ที่ทำ setting เนี้ยขับยากกว่ารถที่มีแรงม้าเยอะๆ
อืม อืม
ขับยากกว่าพี่
ใช่ครับ มันยากเพราะว่ากำลังมากกว่าพลังเราไม่ถึง
ครับ
ใช่ แค่นั้นเองเพราะว่าแรงม้าเราน้อยมากคือไม่มันไม่มีแรงปั่นเราก็ต้องแบบหาวิธี
อืม ครับ
setting ขึ้นมาเพื่อที่ให้แบบแรงม้าเท่านี้มันปั่นได้แล้วก็ drift ได้
ครับ ครับ
แบบลายสนามไม่ใหญ่มากก็คือ drift drift ได้ปกติแต่ถ้าแบบลายยาวมากคือพลังเราไม่ถึง
ครับ ครับ
นะครับ
step ต่อไปก็อาจจะมี
อืม
up step
ใช่ up step
หัวฉีดเครื่องรอบข้างนิดหน่อยเพื่อให้มีกำลังแรงม้าเพิ่มขึ้น
ใช่ อาจจะเพิ่มนิดนึงอะไรเงี้ย ใช่
แล้วก็อาจจะค่อยขยับไปเปลี่ยนเครื่อง
ใช่ใช่
นะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับ ครั้งหน้า อี พี หน้าครับ สองนักแข่ง e-sport กับผมจะมาลองขับรถเจ้าคันนี้นะครับ
อืม
เอ สามหนึ่งกับโปรเจกต์ Gamer to Drifter นะครับผม
<laughs> ใช่ ครับ อืม
ท้ายคลิปนี้นะครับเพื่อนๆ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ ที่ให้การสนับสนุนนะครับหนึ่งเลยครับ ต้องขอขอบคุณพี่หงอดครับผม
ครับสวัสดีครับ
ที่ดูแลเรื่อง body ต่างๆ roll bar นะครับรอบ service มาให้ทุกรอบนะครับ ที่มาสนามนะครับผม แล้วก็ล้อแม็ก Cosmis นะครับยาง Zestino ครับผมจากเฮอูดนะครับ ชุดแข่งหมวกถุงมือรองเท้า safety นะครับ belt เฮซีกรุ๊ปครับผมอยู่ตึกสีวรจักรนะครับ เพื่อนๆ ติดต่อพี่หนึ่งได้เลยนะครับ แล้วก็ศูนย์ซ่อมสีและตัวถังนะครับ body ต่างๆนะครับทำสี ย่านดังเทพารักษ์นะครับ MagikProShop ครับพี่เอกครับผมสามารถติดต่อได้เลย น้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆนะครับ คุณโฟก Fast to Fly นะครับ พี่บอย Innercardressup นะครับ แล้วก็ โช้คครับสำคัญที่สุดครับ รถคันนี้จะเข้าไม่ได้เข้าลายไม่ได้
อืมใช่ Tunerconcept
Tunerconcept ใช่ใช้ดีมากครับ
ใช่ ใช่ดีใช่ดี
มีตั้งแต่รถยนต์ทั่วไป
อืม
ยันรถแข่งนะครับ Tunerconcept ครับผม แล้วก็มีผ้าเบรก
อืม
Nexzter ครับ ที่เราเพิ่งเปลี่ยนวันนี้นะครับ เพื่อนๆ
อืม
ใช้ดีมากครับ ฝากเพื่อนๆ ติดตามโปรเจกต์นี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งลืมไม่ได้ ซี จี สี่ร้อย ครับ ถอดเปลี่ยนสลับยางให้ตั้งศูนย์ฟรี
อืม อืม
ตลอดโปรเจกต์ครับ ครับผม ก็น่าจะครบแล้วสปอนเซอร์ มีครบไหมเนี่ย แปะ
<laughs>
โอเค ครบแล้ว แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับ นี่ครับพี่
อ่า
อ่านี่ครับ RaceZone Simulator ครับผม
อืม
ผู้อยู่เบื้องหลัง
ผู้อยู่เบื้องหลังเจ้าของรถคันนี้
ครับผม แล้วก็วันนี้ ถ้าไม่มี
อ่า
Coolantbomb เรียบร้อยไหมพี่
น่าจะร้อนนะ
น่าจะร้อนครับ
ตอนนี้ไม่มีเรื่องปัญหาเรื่องความร้อนไม่ได้ฉีดน้ำเลยรุ่นนี้รุ่นรุ่นไม่ฉีดน้ำครับ
อันนี้ไม่ได้ฉีดน้ำเลยใช่ไหมโอเค ใช่ รุ่นไม่ฉีดน้ำ
นะ
ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับ
อืม
อีก step หนึ่งนะครับ กับการทำโดนัทไปแล้วเลขแปดไปแล้ว
อ่า
โยนโค้งไปแล้ว
ใช่
อี พี หน้าครับเพื่อนๆ ฝากติดตามครับ พา นักแข่ง e-sport gamer มาลองขับคันนี้ครับผม
อืม โอเค
ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม
อืม
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เราจะมาสนุกด้วยกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่